มาดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เตรียมพร้อมรับมือ หลังกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรง ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาระบุหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้จอดตอนล่างคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ตอนล่าง ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ทำให้ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ คลื่นลมในอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น จึงขอให้ประชาชนในภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมสำหรับชาวเรือในอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอก จะแผ่เสริมเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองในระยะแรก จากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ส่วนที่จังหวัดยะลาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ แต่ยังมีปริมาณน้อย ด้านผู้ว่าราชการจังหวัด สั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมช่วยเหลือและแจ้งเตือนประชาชน ในพื้นที่ราบลุ่มที่ติดริมฝั่งแม่น้ำปัตตานี และแม่น้ำสายบุรีให้ระวังน้ำท่วมไว้ด้วย ส่วนที่จังหวัดสงขลามีฝนตกมาตั้งแต่คืนที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้เกือบทั้ง สิบหก อำเภอแต่ยังไม่มีพื้นที่ใดที่เกิดน้ำท่วม ด้านศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลา ได้จัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ เพื่อออกปฏิบัติการได้ทันทีที่มีการร้องขอ และที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายธนากรตระบันพฤกษ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกใน สิบสอง อำเภอ โดยพบว่าอำเภอเกาะพะงันมีปริมาณฝนสูงสุดแต่ยังไม่ได้รับรายงานว่าเกิดอุทกภัย ทั้งนี้แจ้งสำนักงานเจ้าท่าดูแลความปลอดภัยในการเดินเรือเฟอร์รี่ และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ นอกจากนี้ตามอุทยานและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีน้ำตก หากเห็นว่าสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตก็ให้สั่งการปิดได้ทันที